กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเลือกครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเครื่องมือช่างให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งชิ้นครับจะเรียกว่าเครื่องมือช่างได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าเซฟตี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ป้องกันของพี่ๆช่างทั้งหลายแล้วกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าเซฟตี้แบบไม่เหมือนรองเท้าเซฟตี้ทั่วไปครับเพราะว่าดีไซน์หรือว่ารูปทรงของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรองเท้าเซฟตี้ทั่วๆไปครับเพื่อนๆสามารถใส่ในงานช่างในงานเซฟตี้ทั่วๆไปได้ครับหรือว่าจะใส่ออกไปเที่ยวด้านนอกก็ได้นะครับรองเท้าคู่เดียวเนี่ยสามารถใช้ได้แบบ ทู in วัน เลยครับและสำหรับรองเท้าเซฟตี้คู่นี้นะครับราคาก็ไม่แพงเลยครับตอนที่ผมได้มาเนี่ยราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรองเท้าเซฟตี้ที่สามารถทนไฟได้นะครับแล้วก็กันน้ำได้ด้วยครับส่วนในการป้องกันอื่นๆเนี่ยก็จะไม่แตกต่างจากรองเท้าเซฟตี้ทั่วๆไปเลยครับเราสามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ที่ผมเลือกใช้เป็นรุ่นนี้เนี่ยก็เพราะว่ารุ่นนี้สามารถทนไฟได้นั่นเองครับก็คือผมทำงานเชื่อมบ่อยนะครับก็จะมีพวกสะเก็ดจากการเชื่อมนะครับการตัดหรือว่าการเจียต่างๆครับก็เลยเลือกรองเท้าเซฟตี้ที่สามารถทนไฟได้นั่นเองครับและในราคาห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้รองเท้าเซฟตี้มาหนึ่งคู่ครับแล้วก็จะได้เป็นกระดาษเช็ดชู่ทำความสะอาดรองเท้านะครับมาอีกหนึ่งห่อครับมีจำนวนทั้งหมดสิบสองแผ่นนะครับแล้วก็จะมีถุงเท้ามาให้เราอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับร้านค้าที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยก็จะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ lazada นะครับร้านนี้เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือเวลาที่เราสั่งซื้อนะครับทางร้านเขาบอกว่าให้เราสามารถเลือกไซส์รองเท้าตามไซส์รองเท้าผ้าใบที่เราใส่ประจำได้เลยครับและถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อมาแล้วนะครับเราใส่ไม่ได้เนี่ยสามารถเปลี่ยนไซส์รองเท้าได้ด้วยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในการซื้อออนไลน์ครับหากว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับและในช่วงของวันที่เก้าเดือนเก้านี้นะครับทาง lazada เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษครับก็จะมีการลดทั้งหมดถึงหกต่อนะครับหากว่าซื้อในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าที่ผมสั่งซื้อมาด้วยครับและในคราวนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดของรองเท้าเซฟตี้คู่นี้กันบ้างครับสำหรับรองเท้าเซฟตี้คู่นี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์แบบหนังกลับนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นผิวหนังกลับทั้งหมดครับและในส่วนของทางด้านในรองเท้านะครับเขาก็จะมีการบุผ้าเอาไว้อีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็จะมีการบุฟองน้ำเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้เราสวมใส่ได้สบายมากขึ้นครับส่วนทางด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นรองอีกชั้นหนึ่งครับก็จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆนะครับแล้วก็สามารถถอดทำความสะอาดได้ครับและในส่วนของน้ำหนักนะครับอันนี้ถือว่าไม่หนักเลยครับแทบจะไม่แตกต่างจากรองเท้าผ้าใบทั่วไปเลยนะครับและในส่วนของพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะมีการกัดลายให้ลึกกว่าปกติครับช่วยป้องกันการลื่นนะครับสามารถป้องกันน้ำมันหรือว่าสารเคมีต่างๆได้ครับและยังสามารถป้องกันไฟฟ้าสถิตได้ด้วยนะครับและยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับพื้นรองเท้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการเสริมแผ่นเหล็กบางๆเอาไว้ด้านในอีกชั้นหนึ่งครับช่วยป้องกันการทะลุนะครับหากว่าเราไปเหยียบตะปูหรือว่าของแหลมคมต่างๆเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ทะลุเข้าไปโดนเท้าด้านในของเรานั่นเองครับและในจุดที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับก็คือในเรื่องของงานดีไซน์หรือว่าการออกแบบของเขาครับคือเราสามารถใส่รองเท้าเซฟตี้คู่นี้เนี่ยไปเที่ยวได้เลยนะครับแทบจะไม่แตกต่างจากรองเท้าทั่วๆไปเลยครับ และในเรื่องของการเก็บงานจากการผลิตนะครับเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ถือว่ายังเก็บงานได้ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยยังมีคราบกาวอยู่เลยครับก็ยังพอเห็นได้ชัดนะครับว่าการเก็บงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าในราคาห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทได้มาประมาณนี้เนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วครับและเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับก็จะเป็นรองเท้าเซฟตี้ครับจะเป็นรองเท้าหัวเหล็กนะครับเหมือนรองเท้าเซฟตี้ทั่วๆไปเลยครับในส่วนของการเซฟตี้หรือว่าการป้องกันเนี่ยผมคงไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพราะว่าจะไม่แตกต่างจากรองเท้าเซฟตี้ทั่วๆไปเลยครับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการทนไฟครับแล้วก็ป้องกันน้ำได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ในการทดสอบครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบทนไฟจากสะเก็ดการเจียหรือว่าการตัดทั่วๆไปครับอาจจะเป็นสะเก็ดไฟที่ไม่ได้รุนแรงมากมายนักนะครับแต่ว่าเป็นงานที่เราพบเจอกันบ่อยๆแน่นอนครับผมก็จะวางชิ้นงานให้ห่างจากรองเท้าประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับแล้วก็จะทำการเจียให้มีสะเก็ดไฟเนี่ยไปโดนรองเท้าของเราครับ และในการทดสอบทนไฟจากสะเก็ดการเจียหรือว่าการตัดเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับไม่มีร่องรอยของการไหม้หรือว่าเสียหายนะครับก็จะมีสะเก็ดเหล็กติดอยู่บ้างเล็กน้อยครับปัดๆก็สามารถออกได้ครับอันนี้ถือว่าผ่านนะครับสามารถใช้งานได้ครับ คราวนี้นะครับเรามาทดสอบการทนไฟให้หนักขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็จะเป็นการทดสอบการทนไฟจากการเชื่อมนะครับโดยที่ผมจะจำลองการเชื่อมเหมือนที่เราทำงานปกติเลยครับให้ชิ้นงานอยู่ทางด้านบนนะครับห่างจากรองเท้าของเราประมาณสักหนึ่งเมตรครับแล้วก็ให้สะเก็ดการเชื่อมเนี่ยตกลงมาให้โดนรองเท้าของเราครับมาลองดูนะครับว่าแบบนี้เนี่ยยังทนได้อยู่หรือเปล่าครับ ในความสูงระดับนี้เนี่ยผมมองว่าไม่มีผลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาชิ้นงานเนี่ยมาใกล้ๆรองเท้าของเราเลยดีกว่าครับ และสำหรับในการทดสอบการทนสะเก็ดจากการเชื่อมนะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามีจุดดำๆอยู่ครับอันนี้คือผิวทางด้านบนเนี่ยไหม้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทะลุเข้าไปด้านในครับในการทนไฟจากสะเก็ดของการเชื่อมเนี่ยผมก็ถือว่าสามารถทนได้นะครับเพราะว่าไม่ทะลุเข้าไปด้านในให้โดนผิวหนังของเราครับแต่อาจจะลดความสวยงามของรองเท้าของเราไปนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดดำๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยครับแต่ว่ารองเท้าของเราไม่ติดไฟแล้วก็ไม่เป็นรูนะครับอันนี้ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการทดสอบการกันน้ำครับผมก็จะเอากระดาษเช็ดชู่ธรรมดาเนี่ยแหละครับยัดเข้าไปข้างในรองเท้าของเราครับแล้วก็จะนำรองเท้านะครับไปจุ่มในน้ำอีกทีนึงครับมาลองดูกันนะครับว่ากระดาษเช็ดชู่ด้านในเนี่ยจะเปียกหรือเปล่าครับและสำหรับในการกันน้ำนะครับที่เขาบอกว่าสามารถกันน้ำได้เนี่ยก็คือสามารถกันน้ำตื้นๆได้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ลุยน้ำลึกๆครับท่วมมาจนถึงข้อเท้าเนี่ยยังไงก็เปียกอยู่ดีครับในการทนไฟก็เหมือนกันครับเขาบอกว่าสามารถทนไฟได้ไม่ใช่ป้องกันไฟได้นะครับเราไม่สามารถเอาไปใส่ลุยไฟได้นะครับคราวนี้ครับเรามาลองดูกันครับว่ากระดาษเช็ดชู่ด้านในของเราเนี่ยยังแห้งอยู่หรือเปล่าครับ คือในตอนนี้นะครับกระดาษทิชชู่ที่ผมใส่เข้าไปด้านในเนี่ยคือเปียกชุ่มเลยครับเปียกแบบเปียกมากๆเลยนะครับเราสามารถที่จะบีบน้ำออกมาได้แบบนี้เลยครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ารองเท้าของเขากันน้ำได้จริงหรือเปล่าครับหรือว่าสามารถกันน้ำได้แค่เพียงขอบด้านล่างตรงนี้เท่านั้นครับ หรือว่าตอนที่ผมจุ่มจุ่มเยอะเกินไปครับน้ำอาจจะเข้าตรงลิ้นตรงนี้ก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าอาจจะจุ่มเยอะเกินไปครับเดี๋ยวผมจะลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะใส่กระดาษทิชชู่เข้าไปเหมือนเดิมครับแต่ว่าในคราวนี้นะครับผมจะจุ่มน้ำให้น้อยลงครับจะจุ่มแค่เพียงขอบตรงนี้เท่านั้นนะครับจะพยายามไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าผ่านทางลิ้นตรงนี้นะครับเรามาลองดูกันครับว่ากระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยจะเปียกเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ สำหรับในคราวนี้นะครับกระดาษทิชชู่ที่เราใส่เข้าไปด้านในเนี่ยก็คือแห้งสนิทเลยครับไม่เปียกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุ่มน้ำได้แค่เพียงขอบด้านล่างตรงนี้เท่านั้นนะครับผมมองว่าไม่น่าจะพูดว่าเป็นฟังก์ชันกันน้ำครับรองเท้าทั่วไปก็น่าจะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับฟังก์ชันในการกันน้ำเนี่ยผมถือว่าไม่สามารถใช้งานได้ครับ และเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปดูครับเราก็จะมาสรุปกันแบบเปียกๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรองเท้าเซฟตี้คู่นี้ครับอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของงานดีไซน์ครับผมมองว่างานดีไซน์ของเขานี่สวยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายดีครับแต่ในเรื่องของการทนไฟนะครับก็คือสามารถทนไฟได้ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานเชื่อมเนี่ยอาจจะมีความสวยงามที่ลดลงครับส่วนในเรื่องของการกันน้ำนะครับอันนี้ผมมองว่าไม่สามารถใช้งานได้จริงครับแต่ในเรื่องของการป้องกันอื่นๆนะครับในเรื่องของการการกระแทกหรือว่าหัวเหล็กเนี่ยอันนี้ผมมองว่าใช้งานได้ปกติเหมือนรองเท้าเซฟตี้ทั่วไปแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับรองเท้าเซฟตี้คู่นี้ก็ถือว่าไม่แพงเลยครับมีราคาแค่เพียงห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับและทางร้านค้าเนี่ยเขายังมีรุ่นอื่นๆให้เราเลือกใช้งานอีกเยอะเลยครับเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจนะครับก็สามารถกดผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับเข้าไปดูสินค้าหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยครับและในวันที่เก้าเดือนเก้านี้นะครับทางเว็บไซต์ lazada เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษครับลดสูงสุดถึงหกต่อเลยนะครับอันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ